ค่ะ ตอนนี้เรานะคะก็อยู่ที่ยูเนี่ยนมอลล์นะคะ มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเนาะ คือเราจะมีทริปไปกาญจนบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะ เนื้อผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวละ399ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เป็นผ้าทวิตนะ ชุดนี้น่ารักมาก เหมาะกับไปคาเฟ่มากๆเลยนะทุกคน สายคาเฟ่ต้องมา ค่ะก็หลังจากที่เราไปช้อปปิ้งกันมาวันนี้นะคะ คือก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรเนาะสำหรับการช้อปปิ้งของวันนี้นะ คือใช้เวลาคุ้มมากทั้งวันนะคะ คือป๊อปจะเป็นคนที่ชอบเดินดูทุกอย่างเลย แล้วก็ค่อยซื้อทีเดียว เราจะดูร้านที่คุ้มที่สุดนะคะตัวแรกที่เรา ตั้งใจที่จะไปหาเนี่ยก็คืออยากได้ชุดแบบคล้ายๆ feel แบบไปแคมป์เราจะไปซาฟารีด้วยเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เราจะได้มาเป็นชุดนี้เสื้ออย่างนี้นะคะ แต่ป๊อปคิดว่า คือป๊อปไม่รู้นะ มันใหญ่ไปอะทุกคน อกเรามันเล็กไง มันไม่กระชับแล้วมันก็ทำให้เหมือนเราใส่แล้วมันไม่ค่อยสวยอะนะคะลืมบอกไปเสื้อตัวเนี้ยที่ป๊อปซื้อมาค่ะ150 บาท ค่ะ มันเป็น crop นะ เป็นเนื้อผ้าแบบ ไหมพรมอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้ ถัดมาเป็นกางเกงนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นทรงสม็อกหลังเนาะ เนี่ยค่ะที่200นะคะ ยืดได้นะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าตรงนี้นะคะ น่ารัก ที่เป็นชุดเดียวกันในเซตเดียวกันที่เราตั้งใจว่าเราจะใส่ไปซาฟารีนะคะ แล้วก็อาจจะไปน้ำตกไซโยกน้อยด้วยนะคะ อันนี้คือที่เราวางแผนเอาไว้นะ ทีเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นเสื้อเหมือนเสื้อคลุมนะคะ เหมือนเสื้อเชิ้ตอะแต่มันเป็นแบบผ้าแบบย่นๆนิดนึงอะค่ะ ก็คือเหมาะกับการที่เราไม่ต้องไปรีดนะคะ ก็จะเป็นเสื้อประมาณนี้เนาะนะอันเนี้ยคือตัวละ 290 บาท ก็จะมีกระดุมข้างหลังแล้วก็จะมี ชายอย่างนี้นะคะ ตัวเนี้ยเราชอบเสื้อทรงนี้นะ เพราะเรารู้สึกว่ามันใส่แล้วมันดูแบบมีอะไรอะค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ตั้งใจว่าจะไปหาหมวกสำหรับแบบใส่กับชุดที่เป็นแบบไปแคมป์หรือไปซาฟารีอะไรเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อตัวนั้นมามันอาจจะใช้ได้แค่ชั่วคราวหรือว่าใช้ได้แค่บางโอกาสเนี้ย เราก็เลยไปเจอหมวกทรงนี้มาเราก็คิดว่ามันน่าจะโอเคเนาะ เป็นเนี่ยค่ะ Balenciaga นะคะ สีดำนะคะ ก็คือปักข้างหลังได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะใส่มันก็จะแบบ มันใส่ได้หลายโอกาสนะคะ ก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วยนะคะ อ่ะถัดมานะคะก็จะเป็นเสื้อกล้ามนะคะ เป็นเสื้อกล้ามขอบนะคะนะเนี่ยมันจะยืดได้นะคะแล้วมันหนาด้วยมันเป็นผ้าเหมือน2ชั้นน่ะ ซึ่งเราว่าคุ้มนะ ตัวนี้อยู่ที่150 บาท เราซื้อมา2สี จะมีสีดำกับสีขาว จริงๆมันจะมีสีน้ำตาล อันนี้ลองไปแล้วนะ โอเคแบบชอบตั้งใจไปหาทรงนี้เลย คือกะว่าจะใส่แบบกับกางเกงวอร์มอะค่ะ อยากได้ลุคแบบชิลๆสบายๆเนาะ อ่ะลืมบอกตัวนี้ราคาอยู่ที่290 บาทนะคะ แล้วก็จะมีป้ายอย่างนี้นะคะ ก็คือดูดีเลยแหละ290 บาท แล้วว่าถูกมากนะทุกคน บางทีเราเห็นใน IG อ่ะคือจะประมาณแบบ 400-500 อัพ ค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ได้มาวันนี้เนาะก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยเราซื้ออะไรมาบ้างนะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ